การครั้งหนึ่ง ช้างใหม่เดินเล่นหาผลไม้กินในป่าเขียวขจี เขาเดินเข้าไปพบกับเส้นแบ่งกั้นไม่ให้ไปของเขตหนึ่ง เขาจึงสงสัยว่าเขตนี้เป็นทางไปไหน ต่อมาเวลาผ่านไป1 ปี ช้างใหม่หาผลไม้กินตามปกติแล้วก็กลับมาพบกับเขตที่เคยกั้นไว้ แต่ตอนนี้กลายเป็นเมืองแห่งหนึ่งที่มีผู้คนจำนวนหนึ่งอาศัยอยู่ ช้างใหม่บังเอิญกินผลไม้วิเศษลูกหนึ่งเข้าไป เขาจึงกลายเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่หิวแล้ว เขาเดินเข้ามาในเมืองและได้เข้าไปในบ้านหลังหนึ่งเขาพบกับป้าแก่ๆคนหนึ่งที่กำลังพับผ้ากองใหญ่ป้าแก่ทักทายช้างใหม่ เขาพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน แล้วก็ค้นพบว่าช้างใหม่จะต้องเข้าไปหาผู้ใหญ่บ้านก่อน เพื่อเข้ามาเป็นชาวเมืองที่นี่หลังจากนั้นไม่นาน ป้าแก่พาเขาไปหาผู้ใหญ่บ้าน และพบว่าตลาดในเมืองเกิดระเบิดขึ้นหนึ่งจุด พวกชาวบ้านจึงไปร้องเรียนกับท่านเจ้าเมืองเรื่องตลาดที่มีระเบิดเกิดขึ้น ช้างใหม่ก็อยู่ในระหว่างที่พวกชาวบ้านอยู่รวมกัน ได้ฟังเรื่องที่เกิดขึ้น เขาสงสัยว่าระเบิดคืออะไร แต่เขาก็ไม่ได้ถามอะไร ท่านเจ้าเมืองจึงบอกกับชาวเมืองให้ช่วยกันสร้างตลาดขึ้นมาใหม่ ป้าแก่คุยกับช้างใหม่เรื่องตลาดในเมือง บอกกับช้างใหม่ว่าต้องรักษากล่องสมบัติที่อยู่ใต้จุดเกิดระเบิดให้ยังอยู่ในเมือง ตอนแรกป้าแก่เป็นคนเดียวที่รู้เรื่องนี้ น่าจะมีคนมาเพื่อนำกล่องสมบัติออกไป เลยขอให้ช้างใหม่ช่วยหน่อย ช้างใหม่จึงมาที่จุดระเบิดทุกวันทุกคืนเกือบตลอดเวลา แต่เขาก็ลืมไปว่าเขาไม่รู้จักใครที่นี่เลย ช้างใหม่จึงไม่สามารถบอกป้าแก่ได้ว่ามีใครเข้ามาในจุดระเบิดเก่า และโดนไล่ออกจากเมือง